ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะครับมาดูขอ 1.15 นะครับอยู่ในเรื่องพหุนามนะครับ ก็มาดูผลต่างของกำลังสองเนาะผลต่างนะ บทนิยามเขาบอกว่า หน้า ยกกำลังสองลบ หลังยกกำลังสองเท่ากับ หน้าบวก หลังคูณกับหน้าลบหลังนะครับ เวลานักเรียนทำก็ต้อง จัดรูปให้อยู่ในรูป หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองให้ได้ก่อนนะครับ ตัวอย่างจงแยกตัวประกอบต่อไปนี้นะครับ เช่นข้อ1 x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสองลบ9เราจะจัดยังไงให้อยู่ในรูปหน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสอง ตัวนี้มีแล้ว เหลือตัวหลังเนาะ ไอ้9ก็คืออะไรครับ9ก็คือ3อะไร3ยกกำลังสองเนาะ ก็จะเป็น 2x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสองลบ3ยกกำลังสองเนี่ย จัดได้แล้ว ก็ได้แล้วว่าก้อนนี้เป็นอะไร ก้อนนี้เป็นหน้า ก้อนนี้เป็น หลังนะครับเป็นหลัง ก็จะได้ว่า หน้านี่หน้าคือ x หน้าบวกหลัง คือ3คูณกับ หน้า ลบหลัง นะครับหน้าลบหลัง ต่อไปขั้นตอนต่อไปคือเอาวงเล็บออกนะครับวงเล็บออกดูดีๆนะ ต้องดูพวกเครื่องหมายลบด้านหลังนี่จะสำคัญมากสำคัญมาก ถ้าตัวเดียวไม่มีปัญหาถ้าเป็นก้อนเนี่ยจะมีปัญหาทันที ก็จะเป็น x บวก2บวก3คูณด้วย x บวก2ลบ3ลบ3นะครับ เป็นอะไร x บวก2บวก3เป็น5นะครับ คูณกับ x 2ลบ3เหลืออะไร2ลบ3ก็คือถ้า3ลบ2ได้1 2ลบ3ก็คือลบ1จบละข้อนี้เสร็จละ ไม่ยาก เวลานักเรียนทำให้เขียนใส่สมุดนะครับเนี่ยครูไม่ได้ทำรายงานให้ ตอนนี้เหมือนกัน16ลบ16ลบ x กำลัง2 x บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จัดรูปให้ก่อนว่าตัวไหนเป็นหน้าบ้าง16ก็คือ4ยกกำลัง2ลบ x บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ย จัดรูปได้แล้วครับ ตัวนี้เป็น หน้า ส่วนก้อนนี้เป็น หลังนะครับเป็นหลังนะ จัดรูปก็เป็น หน้าบวก หลัง คูณด้วย หน้าลบหลัง คูณด้วยหน้าลบหลัง ตัวนี้เครื่องหมายบวกเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวก เปิดวงเล็บเลยนะครับก็เป็น เอาวงเล็บเล็กดีกว่าเนาะเป็น4บวกกับ x บวก5แต่ตัวนี้ต้องดูระวังดีๆนะครับระวังดีๆ เครื่องหมายลบเนี่ยสำคัญ เครื่องหมายลบ ก็จะได้4ลบ x ลบ5นะครับเวลาเราใส่ ลบเข้าไปเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับเนี่ย จาก x เป็นบวกก็กลายเป็นลบนะในวงเล็บ จากบวกก็กลายเป็นลบเนี่ย ต่อมาก็ทำเป็นอะไร เวลาเรียงให้เรียงเอาตัวแปรขึ้นก่อนก็คือ x บวก4บวก5เป็น9นะครับ9ต่อมา เอาตัวนี้ขึ้นก่อนก็คือลบ x 4นี่ตัวนี้ชอบผิด4ลบ5เป็นลบ1นะครับ จบแล้ว1ข้อ ต่อมา ข้อ3นักเรียนจดเลยนะครับจดใส่สมุดข้อ3 x กำลัง2ลบ x ลบ4ทั้งหมดกำลัง2ข้อนี้มันบอกแล้วว่า ตัวนี้เป็นหน้าเนาะ x เป็นหน้า x ลบ4เป็น หลังนะครับ x ลบ4เป็นหลังก็จะได้ว่า หน้าบวก หน้า บวก หลัง เห็นไหม คูณกับอะไร หน้าลบ หลัง ตัวนี้กระจายไม่มีปัญหาแต่ตัวนี้จะมีปัญหานะครับ ก็กระจายออกมาได้เป็น x บวก x ลบ4นะครับ ถ้าบวกด้านนอกไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าบวกลบด้านนอกมีปัญหาตัวหน้ายังเหมือนเดิม x ตัวนี้กระจายเข้าไป จาก x ธรรมดาก็กลายเป็นลบ x จากลบ4ก็กลายเป็น บวก4 x บวก x ได้อะไร x บวก x ได้ 2x 2x ลบ4คูณกับ x ลบ x เหลือ0ใช่ไหม0บวก4ก็เป็น4ใช่ไหม ก็เป็น 2x ลบ4คูณกับ4นั่นเอง จบละ นะครับ ตัวนี้คือการแยกตัวประกอบนะ หรือใครอยากแยกเอาตัวนี้ออกมาอีกก็ได้ก็ไม่ว่านะดึง2ออกมาก็ได้ ข้อ4นะครับข้อ4จะยาวหน่อย x ลบ3คูณกับ x ลบ 3x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ x บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2ตัวนี้มันจัดรูปให้เราแล้ว จัดรูปให้เราแล้ว ก้อนนี้ 3x ลบ2คือ หน้า x บวก5คือหลังนะครับคือหลัง ก็จัดรูปก็คือหน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสองก็คือ หน้าลบหลัง หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังเนาะ ก็เป็น 3x ลบ2บวกกับ อะไร x บวก5คูณกับ 3x ลบ2ลบกับ อะไร ลบกับ x บวก5เนาะ ขอบรรทัดนี้เนาะ เป็นเท่าไหร่ เอาวงเล็บออกนะครับตัวหน้านี่ไม่มีปัญหาเป็น 3x ลบ2บวกกับ พูดผิด 3x ลบ2บวกกับ x บวก5คูณกับอะไร 3x ลบ2ลบกับตัวนี้มีขาก็คือต้องใส่ลบเข้าไปก็คือลบ x ลบ5เนาะลบ x ลบ5เป็นอะไร 3x บวก x ก็เป็น 4x 4x ลบ2บวก5เป็น บวก3 3x ลบ x ก็เป็น 2x ลบ2ลบ5ก็เป็นอะไรลบ7นะครับลบ7ลบ7เสร็จข้อนี้เสร็จ ก็จด ข้อ5นะครับข้อ5 25x กำลังสองลบ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสอง ข้อนี้ทำยังไง ข้อนี้มันจัดรูปยังไม่เสร็จนะครับนี่ดู25 25มันมีอะไรยกกำลังสองไหม25ก็คืออะไรครับ25ก็คือ5ยกกำลังสองใช่ไหม มันก็จัดรูปมันก็คือ 5x ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองใช่ไหม ลบกับ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสอง เราจัดจากนี้นะครับนี่ ก็จะได้ว่าก้อนไหนเป็นหน้า ตัวนี้เป็นหน้าพจน์หน้า ตัวนี้เป็น พจน์หลังนะครับเป็นพจน์หลัง เราก็เข้าสู่แล้วก็คือ หน้า ลบหน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสองเท่ากับ หน้าลบ ไอ้หน้าบวก หลัง คูณกับ หน้าลบ หลัง นะครับ เป็นอะไร เอาวงเล็บออกก็คือ 5x บวก x ลบ2เห็นไหม ถ้าเป็นเชื่อมด้วยบวกเครื่องหมายไม่เปลี่ยนนะครับ แต่เชื่อมด้วยลบเครื่องหมายจะเปลี่ยน ตัวนี้ก็เป็น 5x ลบ x บวก2 5x บวก 1x ก็เป็น 6x ก็ได้ 6x ลบ2คูณกับ 5x ลบ4ลบ1ก็เป็น 4x บวก2จบ ไม่ยากนะครับไม่ยาก ข้อนี้ก็เหมือนกันข้อ6นี่ทำเหมือนข้อ5ตัวนี้25ก็เป็น5เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คือ5คูณกับ x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2นะนี่ตัวนี้จะสับสนนะจะสับสน ตัวนี้ที่คุณครูเคยสอนแล้วว่า อะไร ว่า a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n เท่ากับ ab ทั้งหมดยกกำลัง n นี่ตัวนี้เคยสอนแล้ว ลบกับ14ก็คือ144ก็คือ 12x ยกกำลัง2นี่ ได้หรือยัง จัดรูปได้แล้วตัวนี้คือหน้า ทั้งก้อนตัวนี้คือหลัง ก็เท่าไหร่ ก็จะเป็น หน้า บวก หลังคือ 12x คูณกับ หน้า ลบ หลัง นะครับหน้าลบหลัง เป็นเท่าไหร่กระจายเข้าไป เป็นเท่าไหร่5คูณ x ก็เป็น 5x 5คูณ2ก็เป็น10บวก 12x คูณกับ5คูณ x เป็น 5x บวก10ลบ 12x เป็นเท่าไหร่ 5x บวก 12x เป็น 17x บวก10คูณกับ 5x ลบ12 5ลบ12ก็เป็นลบอะไร ลบ7ลบ 7x บวกกับ10นะครับจบละข้อนี้ เรียน10กว่านาที เนาะ มาดูแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัด5ข้อ ข้อ1 x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ1ก็แยกออกมา เดี๋ยวก็เป็น x ลบ2ลบ1ก็คือ1ยกกำลัง2ใช่ไหม เดี๋ยวครูพาทำนิดหนึ่ง ลบ1 1ก็คือ1ยกกำลัง2ก็แยกออกมานะครับแยกออกมา ตัวนี้ก็คืออะไร25ก็คือ5ยกกำลัง2ตัวนี้ก็คือ2ยกกำลัง2ตัวนี้ก็คืออะไร9ยกกำลัง2เนาะ ตัวนี้คืออะไร ก้อนนี้ก็คืออะไร 2x ทั้งหมดยกกำลังสอง เนาะ5ข้อพอครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ